ส่วนความว่างหรือพูดนะพูดว่าว่างหรือเข้าใจโง่โง่ไปว่าว่าง แล้วเปิดช่องให้กิเลสทำอะไรตามราคะโลภะตามอะไรนี้อย่างนี้ไอ้ความว่างอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิบ้างเรียกว่านัตถิกะทิฏฐิบ้าง ยัง ไม่มีอะไรเลยไม่มีเรื่องราวอะไรเลยไม่มีความหมายอะไรเลยปฏิบัติอะไรก็ไม่ได้ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน ว่างหรือมายาหรืออนัตตาหรือสุญญตาเพื่อกำจัดกิเลสเสียอย่างนี้ความว่างอย่างนี้ ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิแต่เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่เข้าใจหรือไม่ได้ยินได้ฟังก็เข้าใจหรือได้ยินได้ฟังกันเสียทุกคนว่า คำคำหนึ่งมีทั้งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิเช่นคำว่าสุญญตาความว่างนี่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มี ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มี ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็คือสุญญตาในพุทธศาสนา อยู่ในพุทธศาสนา ตาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือที่สอนอยู่นอกพุทธศาสนาบางศาสนาบางนิกายบางลัทธิก็มี ไปว่าเขาเลยเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เขาก็ได้ สอนผิดสอนถูกอยู่ที่ไหนไม่ต้องรู้ก็ได้ แคบแคบ จำเป็น ถ้าที่จำเป็นจะดับทุกข์ของเรา นี่คือจิตมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้แล้วจิตนี้ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรก็เป็นจิตที่ว่างอยู่ ความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นสภาพเดิมแท้ของจิตคือสติปัญญานี่ก็มีอยู่ จิตไม่ได้ เพราะความยึดมั่นถือมั่น โอ้เรื่องยึดมั่นถือมั่นออกไปมันก็ทำผิดอีกไม่ได้มันมีแต่ทำถูก ตามสติปัญญาทั้ง ความรู้เพียงข้อเดียวเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ เป็นทั้งหมด ของพุทธศาสนาคือเป็นตัวพุทธศาสนาทั้งหมดหรือจะเรียกเป็นหัวใจของพุทธศาสนาทั้งหมดก็ได้นะ มีไว้สำหรับ ทำอะไรไม่ให้เป็นทุกข์ ความรู้อย่างอื่นนั่นเช่นเรื่องโลกแบนโลกกลมนั่นนะมันเป็นเรื่องที่จะไปทำกับมนุษย์ต่อมนุษย์เพื่อมนุษย์ต่างหาก ถ้าเรารู้เรื่องโลกกลมไปทำกับเพื่อนมนุษย์กันได้ก็พูด หรือถือว่าโลกกลมไปปฏิบัติงานกันให้มันร่วมกันได้เป็นประโยชน์แก่กันได้ก็แล้วกัน รู้อื่นๆที่เราเรียน ความรู้อื่นๆนอกจากพุทธศาสนานอกจากหลักธรรมะในพุทธศาสนาที่เราเรียนกันมากมาย ก็เพื่อว่าเราจะทำกับคนอื่นได้ ต่างๆให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ได้ เหมือนจะไม่ต้องการอะไร การเพียงเท่าที่จะหาเลี้ยงเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่มันก็ง่ายนิดเดียว มากเกินไปแล้ว กินกันได้ทำสวนก็ได้ค้าขายกันได้ เป็นข้าราชการในอันดับ ต้นๆก็มีเงินพอกินพอใช้ สติปัญญาที่มันยังเหลืออยู่ที่จะทำให้มากออกไปนะก็เพื่อประโยชน์ผู้อื่นนะ ให้มากไปทำสวนให้มากออกไปทำราชการให้มากออกไปหรือทำอุตสาหกรรมให้มากออกไปนะอย่าเผลอ ถ้าเผลอทำไปในความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็คือ ขุดหลุมฝังตัวเองในความทุกข์ ทำประโยชน์ผู้อื่นนะ ภาพสิบรูปที่เขียนไว้ตรงข้างหลังจอตรงนั้นดีมาก พอว่าง ว่างไม่มีตัวมีตนเป็นวงกลมศูนย์แล้วทีนี้ก็เกิดใหม่ ผลิหน่อใหม่ออกมาเป็นผู้ เที่ยวจุดตะเกียงส่องให้คนอื่นเอาของเที่ยวแจกคนอื่น มันควรจะเป็นอย่างนั้น เรามันหมดแล้ว เรื่องความต้องการไอ้ที่เหลืออยู่ชีวิตแรงงานแรงงานที่เหลืออยู่ก็เพื่อคนอื่น ครอบครัวนั่นถ้าไปมีข้าวถ้าเผอิญไปมีข้าว มันก็เป็นเรื่องที่ว่าจะช่วยกันสืบต่อ กิจการอันนี้ของมนุษย์ให้มันเป็นไปอย่างถูกต้องนะ การมีเหลนมีอะไรก็เพื่อว่ารักษาความรู้อันประเสริฐของมนุษย์นี้ไว้ในมนุษย์ อยู่ ไปตลอดกาล ทำให้ให้ธรรมะมีอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลก็ได้ คนต้องต้องรู้ ต้องต้องมีธรรมะต้องประพฤติธรรมะ ทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนนั้นต้องเป็นไปในแนวของธรรมะหมด จึงจะชื่อว่ามี ผู้สืบ พันธุ์อยู่เพื่อทำให้โลกนี้มีธรรมะอยู่ตามเดิม อันประเสริฐ เรื่องธรรมะอยู่ตามเดิม ยังมีพระเจ้าในศาสนาพวกมีพระเจ้าก็ว่าพระเจ้ายังคงปรากฏอยู่ในโลกนี้ตามเดิมก็มีคน ถึงพระเจ้าอยู่เรื่อย ตายไปลูกมันออกมามันก็ถึงพระเจ้าอีก หลานมันออกมาก็ถึงพระเจ้าอีกเหลนมันออกมาก็ถึงพระเจ้าอีก รู้มีการถึงพระเจ้าอยู่ แล้วก็ไม่มีความทุกข์เลยในเรื่องครอบครัวในเรื่องอะไรต่างๆโง่กันทั้งขโยงทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนเกิดมาเพื่อความสุขทางเนื้อทางหนังอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ด้วยความยึดมั่นถือมั่นเหลือประมาณเหลือที่จะกล่าวได้ว่ายึดมั่นถือมั่นอะไร เกิดมาสร้างนรกสร้างโลกนรกให้เต็มไปด้วยนรกที่มองเห็นบ้างมองไม่เห็นบ้าง เป็นไฟอยู่เรื่อยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนและมากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่มีทายาทอยู่เพื่อสืบศาสนาหรือสืบธรรมะอะไรเลย แต่ว่าสืบนรกสืบกิเลสสืบนรก ที่เผาผลาญเผาลนให้มีอยู่ในโลกนี้อย่าให้รู้จักสิ้นสุดได้ มันจะเป็นซะอย่างนี้นี่ไม่ไม่มีดีกว่า ครอบครัวเขาสักทีก็มันเป็นเรื่องสืบ ความมีอยู่ของธรรมะ ความเยือกเย็นเป็นนิพพานยังคงมีอยู่ในโลกนี้ เรื่องนี้แม่ก็รู้เรื่องนี้ลูกก็รู้เรื่องนี้หลานก็รู้เรื่องนี้เหลนก็รู้เรื่องนี้ แล้วก็สืบต่อต่อต่อกันไปมันก็เป็นโลกที่น่าอยู่น่าดู โลกของมนุษย์ที่มีราคามีความหมาย ตรงกันข้ามเป็นไปในทางโง่หลับตายิ่งขึ้นทุกทีไปยึดมั่นถือมั่นแต่ความสุขทางเนื้อทางหนังแล้วมันก็สืบนรกไว้อย่าให้ขาดสายได้ น่าดู แต่มันไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ต้องยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นมากขึ้นไปอยู่กันด้วยสติปัญญา ให้โลกนี้เยือกเย็นไปด้วยธรรมะนี่ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ จริง ไปเพื่อให้มนุษย์ไม่ต้องมีความทุกข์ โน่นมันเป็นของจริง ที่จะทรมานมนุษย์ ให้เป็นทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุด ของจริงด้วยกันจะว่าใครไม่จริงก็ไม่ได้มันจริงแท้ด้วยกัน นี่มันจริงไปอย่างนี้ สูตรมามองสรุปท้ายว่าไอ้ทั้งสองจริงนี่ก็เป็นมายาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย คือถึงขีดสูงสุด ขีดพระอรหันต์หรือขีดนิพพานโดยสมบูรณ์เนี่ยจบลงที เหนืออะไรหมดเหนือดับทุกข์เหนือทุกข์ เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือทุกอย่าง ของพรหมจรรย์อยู่ที่นี่ ต้นของพรหมจรรย์ก็อยู่ที่ว่าปฏิบัติเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น รู้แล้วก็ปฏิบัติเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น เรื่อยไปเป็นเงื่อนต้นพรหมจรรย์แล้วก็ไปจบลงที่ นิพพานคือหมดความยึดมั่นถือมั่น อยากแยกว่า เงื่อนต้นของพรหมจรรย์นั้น คือความจริงเท่าที่มนุษย์จำเป็นจะต้องรู้ ไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์คือความจริงที่เหลือเฟือที่ไม่ต้องรู้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจ เราไม่ มุ่งหมายเอาแต่ที่ว่ามันเป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เราไปเปิดกว้างจะเอาหมด มันการศึกษาเล่าเรียนของพระของเณรจึงพร่าไปหมด ไอ้เรื่องบ้าบ้าบอบอเรื่องโลกโลกมากออกไปมากออกไปว่า จะไปเผยแผ่พุทธศาสนา ไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยตรงนี้ไม่รู้ไม่เรียนไม่สนใจ จำไว้แต่ว่าคำพูดคำหนึ่ง ในพระคัมภีร์นั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไร เรียนเรื่องยุ่งยุ่งบ้าบ้าบอบอเรื่องมิจฉาทิฏฐิมากมายหลายร้อยหลายสิบแขนงเรื่องปรัชญาเรื่องโลกเรื่องต่างๆว่าจะไปทางไหนกัน ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ที่จะไปเป็นธรรมทูตไปเผยแผ่ศาสนานั้นเป็นพวกไอ้พ่นน้ำลายนั่นเองไม่มีความหมายอะไร น้ำลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีสาระอะไร ไม่สนใจในเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้ แล้วก็รู้เรื่องอะไรมากมาย ที่สิ้นสุดเดินไกลนอกทางไปทุกทีทุกทีทุกทีนั่นเอง ที่มันไม่ใช่ธรรมทูต ทูตของธรรมไม่ใช่ ทุกขทูต เป็นทูตของความทุกข์เป็นทูตของนรกของยมพบาล ที่ทำให้ให้โลกนี้มันมีความทุกข์มากขึ้นกว่าเดิม เพราะมันทำให้ฟั่นเฟือยุ่งยากมากขึ้นกว่าเดิม แต่มันเป็นทุกขทูต เป็นทูตที่จะไปแจกจ่ายความทุกข์ให้ทั่วโลก ไปเราะว่าธรรมทูต ไม่ได้ มันก็เราเป็นพระป่าบ้าบ้าบอบออยู่แถวนี้ จึงไม่ยึดมั่นถือมั่น ในฐานะเป็น เงื่อนต้นของพรหมจรรย์ แล้วก็ปฏิบัติเรื่อยไปเรื่อยไปจนถึงปลายทางสุดของพรหมจรรย์ คือไม่มีทุกข์เลย คือว่างถึงขนาดที่จะไม่พูดว่าจริงหรือเท็จไม่พูดว่าดีหรือชั่ว ไม่พูดว่าอะไรหมดหุบปากเลย นั่นคือว่าง จริงก็คือน่าสงสาร พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ ยึดมั่นในความจริงและโอ้อวดความจริงอะไร แต่ท่านก็ต้องสอนนะสอนเรื่องความจริง ที่บางคนที่มาค้นคว้าความจริงได้แล้วมองเห็นว่านี่ความจริงแล้วเต้นแรงเต้นกาตะโกนเอาความจริงโว้ยคนนั้นมันบ้าที่สุด นอกจากเรื่องความดับทุกข์กับกับไม่ดับทุกข์นะ การทำให้ทุกข์มีอยู่หรือความดับทุกข์จะได้ มีเท่านั้นแล้วก็จริงด้วยกันนะ ปัด อย่างใดลงไปมันก็จริงอย่างนั้น ความสุขที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นนิพพานแล้วก็ยังยึดถือไม่ได้มันก็หุบปากซะดีกว่า ไปมันก็ชวนให้ยึดมั่นถือมั่นในแง่ใดแง่หนึ่งต่อไปอีก